สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหาร นิสิตนักศึกษาจากทุกสถาบัน เฝ้าทูลละอองพระบาท ณ สนามหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ในวันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ครับ
ซึ่งกำหนดการมีดังนี้ค่ะ เวลาประมาณ 16:30 น.ทุกท่านจะเดินแถวออกจากห้องรับรองไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 5 โซนด้วยกันค่ะ ได้แก่โซน A B C D และ E สำหรับโซน A ห้องรับรองจะอยู่ที่อาคารมหาจักรีสิรินธรคณะอักษรศาสตร์ และโซน B อยู่ที่อาคารบรมราชกุมารีค่ะ ทั้งโซน A และ B จะเดินผ่านคณะศิลปกรรมศาสตร์ พิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัย จากนั้นเลี้ยวซ้ายบริเวณอาคารศิลปวัฒนธรรมเข้าสู่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ โดยจะมีจุดพักก่อนเข้าสนามที่บริเวณสนามหญ้าฝั่งคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
สำหรับโซน C มีห้องรับรองอยู่ที่หอประชุมคณะวิศวกรรมศาสตร์ เส้นทางเดินออกจากอาคาร 3 คณะวิศวกรรมศาสตร์ฝั่งด้านใน เลียบมาทางสวนรวมใจ ข้ามถนนไปยังลานจักรพงษ์ เดินผ่านอาคารมหาวชิรุณหิศ เลี้ยวขวาออกถนน โดยจะมีจุดพักก่อนเข้าสนาม อยู่ที่บริเวณสนามหญ้าฝั่งคณะวิทยาศาสตร์ครับ สำหรับโซน D นะครับ ห้องรับรองอยู่ที่อาคารมหามกุฏคณะวิทยาศาสตร์ เส้นทางเดินออกจากอาคารมหามกุฏ ข้ามสะพาน ผ่านอาคารฟิสิกส์ เดินเลียบถนนด้านในอาคารมหาวชิรุณหิศ ออกถนน โดยจะมีจุดพักก่อนเข้าสนาม อยู่ที่สนามหญ้าฝั่งคณะวิทยาศาสตร์ครับ
และสำหรับโซน E ห้องรับรองที่อาคารมหิตลาธิเบศร เมื่อออกจากอาคารแล้วให้เดินเลียบถนนหน้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จากนั้นเดินเข้าถนนหน้าอาคารจุลจักรพงษ์ ข้ามสะพานผ่านอาคารฟิสิกส์ เดินเลียบถนนด้านในอาคารมหาวชิรุณหิศ โดยจุดพักก่อนเข้าสนามจะอยู่ที่สนามหญ้าฝั่งคณะวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ และนี่คือแผนผังบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ค่ะ แถวแรกสุดเป็นผู้บริหารและคณาจารย์ ต่อด้วยองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นเป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยต่างๆ นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิสิตจากหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปิดท้ายด้วยบุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
กำหนดการบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์จะเป็นดังนี้ครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินออกจากห้อง 112 อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ ไปยังลานประชุมกร เพื่อทอดพระเนตรการออกร้านค้าของร้านภูฟ้า ร้านศิลปาชีพ ร้านของวิทยาลัยในวังหญิง และการละเล่นพื้นเมือง และนิทรรศการการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน 4 ภาค ณ ลานจามจุรี 5 ต้นครับ จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาท ยืนตรงถวายความเคารพครับ สำหรับวิธีการถวายความเคารพนะครับ สำหรับนิสิตชาย ให้โค้งคำนับ โดยก้มศีรษะและโค้งตัวลง โดยไม่ขยับช่วงตัวด้านล่างตั้งแต่สะโพกลงไปครับ
และนิสิตหญิงให้ถอนสายบัวแบบพระราชนิยม โดยวาดเท้าขวาไปด้านหลัง พร้อมกันนั้นให้ยกมือทั้งสองข้างมาประสานกันไว้บริเวณเอวข้างซ้าย ให้มือขวาอยู่ด้านบน และก้มศีรษะลงค่ะ
จากนั้นเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตขับร้องเพลงสดุดีพระวิศิษฏศิลปิน ผู้บริหาร นิสิตนักศึกษาจากทุกสถาบัน ร่วมร้องเพลงสดุดีพระวิศิษฏศิลปิน ซึ่งบรรเลงและขับร้องนำโดยซียูแบนด์และซียูคอรัสครับ เมื่อเพลงสดุดีพระวิศิษฏศิลปินเริ่มต้นขึ้น ขอให้ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทที่ได้รับโคมเทียนเริ่มจุดเทียน โดยจะเริ่มจุดจากตรงกลางครับ
ต่อมาผู้บริหารนิสิตนักศึกษาจากทุกสถาบัน ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday โดยมีผู้แทนนิสิตนักศึกษาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเค้กวันเกิด จากนั้นขอให้ทุกท่านร่วมกันร้องเพลงเพลงวันเกิดจำนวน 3 รอบค่ะ
ลำดับต่อมา นายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำกล่าวทรงพระเจริญ 3 รอบ ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาททั้งหมดกล่าวทรงพระเจริญตาม 3 รอบ ผู้ที่ได้รับโคมเทียน ชูเทียนขึ้นเหนือศีรษะ เมื่อกล่าวคำว่าทรงพระเจริญ และค้างไว้เมื่อสิ้นสุดคำว่าทรงพระเจริญรอบที่ 3 จนกว่าจะเสด็จพระราชดำเนินลงจากเวทีครับ ลำดับต่อมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินลงจากเวที ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายความเคารพ นายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำกล่าวทรงพระเจริญ 3 รอบ ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทกล่าวทรงพระเจริญตาม 3 รอบ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้แทนสถาบันการศึกษา และนักเรียนทุนโครงการทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี และทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทยืนตรง และผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทที่มีเทียนสามารถดับเทียนได้ค่ะ จากนั้นทุกคนจะหันขวาไปยังรถยนต์พระที่นั่ง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ วงดุริยางค์จะบรรเลงเพลงมหาชัย นายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะนำกล่าวทรงพระเจริญ3รอบ ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทกล่าวทรงพระเจริญตาม3รอบ และนี่คือกำหนดการในวันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2558 ค่ะ